ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เมื่อทบวงมหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้จัดตั้งภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา สังกัดคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้เปิดรับนิสิตเข้าศึกษาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา จากนั้นเป็นต้นมา ภาควิชาได้มีการเปิดรับนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาอย่างต่อเนื่อง และได้ขยายความร่วมมือ เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ไปยังภูมิภาคต่างๆ อาทิ วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดกระบี่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตสุพรรณบุรี ด้วยความสำคัญขององค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มีต่อการพัฒนากีฬาชาติ สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้มีการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยให้สังกัดที่วิทยาเขตกำแพงแสน และมีศูนย์ประสานงานสำหรับการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษา ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่รอบพระชันษาจุฬาภรณ์ วิทยาเขตบางเขน คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มีวิสัยทัศน์และมีปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะผลิตบุคลากรในสาขาวิชาชีพที่เป็นสหวิทยาการทางวิทยาศาสตร์การกีฬา อีกทั้งมีความรอบรู้คู่กับคุณธรรม ตลอดจนเป็นแหล่งสร้างสรรค์งานวิชาการ และงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา สู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน จากวันนั้น จวบจนถึงวันที่ครบรอบ ห้า ปี คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากล
ความเป็นสากล
เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงจัดให้มีโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาชีวกลศาสตร์การกีฬาและเวชศาสตร์การกีฬา สาขาวิชาสรีรวิทยาการออกกำลังกายและโภชนศาสตร์การกีฬา สาขาวิชาจิตวิทยาการกีฬาและการเป็นผู้ฝึกกีฬา และสาขาวิชาการจัดการทางการกีฬา นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานสนับสนุนที่คอยให้บริการและทำหน้าที่สนับสนุนวิชาการ คือศูนย์วิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬา และสำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ด้วยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ สนองตอบต่อความต้องการในการพัฒนาวงการกีฬาของประเทศให้ครอบคลุมทุกระดับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงได้จัดให้มีการเรียนการสอนทุกระดับ ดังนี้ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา ภาคปกติและภาคพิเศษ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เป็นคณะเดียวในประเทศไทยที่จัดให้มีการเรียนการสอนครอบคลุมในสหวิทยาการของวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้แก่ สาขาชีวกลศาสตร์ทางการกีฬา สาขาสรีรวิทยาของการออกกำลังกาย สาขาจิตวิทยาการกีฬา และสาขาการจัดการทางการกีฬา โดยสาขาการจัดการทางการกีฬา เปิดสอนทั้งหลักสูตรปกติและพิเศษ เพื่อให้การเรียนการสอน การวิจัยและการบริการวิชาการ ก้าวไปสู่สากล คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จึงหาครุภัณฑ์ประจำห้องปฏิบัติการของทุกสาขา ได้แก่ ห้องปฏิบัติการสรีรวิทยาการออกกำลังกายและโภชนาการ ห้องปฏิบัติการชีวกลศาสตร์ ห้องปฏิบัติการเวชศาสตร์การกีฬา ห้องปฏิบัติการจิตวิทยาการกีฬา และห้องปฏิบัติการออกกำลังกาย พร้อมทั้งได้ทำความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศ เพื่อส่งนิสิตในระดับปริญญาเอก ไปศึกษาค้นคว้าวิจัย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อาทิเช่น University of Northern Colorado และ Oregon State University ประเทศสหรัฐอเมริกา คังวาน National University ประเทศเกาหลี University of Magdeburg ประเทศเยอรมนี เป็นต้น อีกทั้งได้สนับสนุนให้คณาจารย์และนิสิตไปเสนอผลงานในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ในส่วนของงานวิจัย คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้รับงบประมาณสนับสนุนงานวิจัย จากทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก มหาวิทยาลัย โดยที่ผ่านมา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้รับงบประมาณให้ทำวิจัยมากกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท โดยมีงานวิจัยมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้น อีกทั้งมีผลงานวิจัยที่หน่วยงานต่างๆนำไปใช้อย่างแพร่หลาย ผลงานวิชาการและงานวิจัยหลากหลายเรื่อง ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติ อีกทั้งได้ถูกนำเสนอในที่ประชุมวิชาการมากมาย นอกจากงานวิจัย คณะวิทยาศาสตร์การกีฬายังมีภารกิจที่โดดเด่นในการให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬา ภายในศูนย์แห่งนี้มีการบูรณาการงานวิจัย งานสอน และบริการวิชาการเข้าด้วยกัน ดังนี้ ศูนย์ออกกำลังกายวิทยาศาสตร์การกีฬา ให้บริการกิจกรรมและเครื่องมือออกกำลังกายที่หลากหลาย โดยมีบุคลากรมาใช้บริการในแต่ละเดือนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง คลินิกฟื้นฟูสมรรถภาพภายหลังการบาดเจ็บจากกีฬาและการออกกำลังกาย ให้บริการรักษาและฟื้นฟูร่างกาย ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ทั้งที่วิทยาเขตบางเขนและกำแพงแสน มีการให้บริการเดือนละประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครั้ง คลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาการกีฬาและการออกกำลังกาย บริการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย และให้คำแนะนำการออกกำลังกาย แก่หน่วยงานและชุมชนต่างๆ อีกทั้งได้จัดประชุมวิชาการ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ หลากหลายโอกาสด้วยกัน เพื่อให้การดำเนินงานก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ อาทิเช่น University of Northern Colorado Oregon State University Kangwon National University Yonsei University Ewha Women University และ University of Magdeburg เป็นต้น สำหรับในประเทศนั้น คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาได้ทำความตกลงร่วมกับ มหาวิทยาลัยมหิดล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยบูรพา และสถาบันการพละศึกษา เพื่อจัดตั้งที่ประชุมคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและพละศึกษาขึ้น เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกทั้งยังมีความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ จากผลงานวิจัยที่ก้าวสู่ระดับสากลนี้ จึงทำให้คณาจารย์ของคณะ ได้รับการเชิญให้เป็นวิทยากร อาจารย์พิเศษ และเข้าร่วมเป็นผู้บริหาร ในองค์กรวิชาชีพ และองค์กรกีฬาในระดับนานาชาติมากมาย นอกจากความเข้มแข็งทางด้านวิชาการแล้ว การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ก็เป็นสิ่งที่คณะได้พัฒนาควบคู่กันไป เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ ในส่วนของกิจกรรมนิสิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้มุ่งเน้นส่งเสริมให้นิสิตได้แสดงศักยภาพในทุกด้าน และเป็นที่ยอมรับของสังคม ที่ผ่านมา นิสิตได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย เพื่อเข้าร่วมแข่งขันกีฬาระดับชาติ ซึ่งได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเท เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับชาติ และระดับนานาชาติ โดยมีรางวัลเป็นเครื่องรับรองคุณภาพ เช่น รางวัลหน่วยงานที่มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ มากเป็นอันดับที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุพิษ สมาหิโต ได้รับโล่เกียรติยศและเสื้อสามารถ ในฐานะนักวิชาการ ผู้ทำประโยชน์ในสาขาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัล Public Good จาก Council of Graduate School ประเทศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังมีผลงานวิจัยของคณาจารย์ที่ได้รับรางวัลในระดับดีเด่นหลากหลายเรื่อง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มีแผนที่จะขยายงานด้านต่างๆ ออกไปในอนาคต อาทิเช่น การจัดทำหลักสูตรการจัดการการกีฬา ทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก การจัดทำหลักสูตรนานาชาติ และแซนด์วิชโปรแกรม เพื่อเตรียมการสำหรับการขยายงานดังกล่าว คณะจึงได้พัฒนาอาจารย์ และบุคลากรสายสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีแผนจัดทำ Sport Science Excellence Center เพื่อสร้างงานวิจัยและให้บริการวิชาการแก่หน่วยงานต่างๆ โดยจะสร้างอาคาร นวัตกรรมและปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์การกีฬา ในวงเงิน หกสิบห้า ล้านบาท เพื่อรองรับกิจกรรมดังกล่าว จากความสำเร็จในอดีต จวบจนถึงปัจจุบัน คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาและวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ให้ทัดเทียมสากล และยังคงพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา ให้สู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคน